สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของผม
ขอโทษนะคะที่ทำให้ท่านต้องรอนาน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย จะช้าหรือเร็ว ผมรู้ว่ายังไงคุณก็ต้องมา ไปข้างในครับ เชิญ
ค่ะ
ดื่มเลยดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะพิงคงไม่รบกวนเวลาท่านนาน
อ๋อไม่เลยไม่เลย นี่ไม่ใช่การรบกวน แต่ว่ามันเป็นเวลาของ ความสุข
ท่านจะไม่ถามพิงหน่อยเหรอคะ ว่าพิงจะตกลงเป็นผู้หญิงของท่านหรือเปล่า
ไม่ถาม เพราะคุณมาถึงบ้านผม ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถามอะไรทั้งนั้นนะ
มั่นใจจังเลยนะคะ
ผมเป็นคนที่ ถ้าอยากจะได้อะไรแล้วก็ ต้องได้
งั้นพิงขอถามอะไรท่านหน่อยค่ะ ถ้าหากว่า พิงยอมตกลงเป็นผู้หญิงของท่าน แล้วท่านจะทำยังไงกับรำนำคะ
คุณอยากให้ผมทำไง
ทิ้งรำนำ
ผมก็ทิ้ง
ไม่เสียดายเลยเหรอคะ ถึงท่านจะไม่เสียดาย แต่ท่านก็คงจะไม่ปล่อยลำนำไปเฉยๆ เพราะลำนำเป็นคนช่วยท่านเรื่องท่านไกล จริงไหมคะ
ทีนี้ถ้าจะคุยกันเรื่องส่วนตัวแบบนี้แล้วก็ ผมว่า เราควรจะใกล้ชิดกันให้มากกว่านี้นะ
พิงว่าท่านคงมีเรื่องเข้าใจผิดค่ะ ที่พิงมาที่นี่ พิงไม่ได้จะมาตอบตกลงเป็นผู้หญิงของท่านค่ะ
แล้วมาทำไม
พิงแค่อยากจะมาบอกท่านว่า อย่ามายุ่งกับพิงอีก
งั้นก็แสดงว่าคุณอยากเห็น รำนำชนะ และเธอก็อยากจะเห็นไอ้พลมันเดือดร้อน ใช่ไหม อะไร มีอะไร
คุณน้ำผึ้งแม่ของคุณน้ำพิงมาขอเข้าพบครับ
แม่คะ
โทษทีนะลูกแม่มาช้า สวัสดีค่ะท่าน
ท่านคงรู้จักแม่ของพิงอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะให้พิงแนะนำแม่ให้ท่านรู้จักอีกครั้งดีคะ
ไม่ต้องหรอกลูกเดี๋ยวแม่แนะนำเอง เอ๊ะ หรือว่าดิฉันไม่ต้องแนะนำทีคะเพราะว่าเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว หรือพอท่านมีตำแหน่งใหญ่โตก็เลยลืมเพื่อนเก่า ที่เคยสนับสนุนให้ท่านถึงมาถึงจุดนี้ได้
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยถลนลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้